พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม สุขศึกษาและพลศึกษา
การหลีกเลี่ยงและป้องกันพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ การหลีกเลี่ยงและป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากการล่วงละเมิดทางเพศ สามารถปฏิบัติได้ ดังนี้ หนึ่ง แต่งกายสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ สอง ถ้ามีใครมาจับ แตะต้อง สัมผัส ลูบไล้เนื้อตัว ร่างกายของเรา และเราไม่แน่ใจ ไม่ชอบใจ เราสามารถพูดดังๆออกมาว่า อย่า หรือ ไม่ชอบแบบนี้ หรือ ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้ สาม ไม่หลงเชื่อคำเชิญชวน หรือไม่รับสิ่งของจากคนไม่รู้จัก และใช้คำพูดปฏิเสธอย่างสุภาพ สี่ ไม่อ่านหนังสือหรือดูสื่อลามก และไม่อยู่กับเพื่อน หรือคนต่างเพศสองต่อสองในห้อง หรือที่ลับตาคน ห้า ไม่เสพสารเสพติดทุกชนิด และไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ หก เคารพในสิทธิร่างกายของผู้อื่น ไม่ชักชวนหรือบังคับผู้อื่น ให้ทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบ ไม่แตะต้องหรือสัมผัสร่างกายผู้อื่น โดยที่เขาไม่ยินยอมนะครับ